ทุกคนมื้อนี้มานั่งคุยกันอยู่ในห้องน้อยห้องออฟฟิศข่อยนะคะ <laughs> ตอนนี้นะกลายเป็นห้องเก็บของแล้วล่ะค่ะ ข่อยก็บ่ใครได้เข้ามานั่งนี่จักเทื่อแต่กี้ก็จะมาตัดต่อคลิปอยู่นี่แล้วที่นี่ข่อยซื้อ หูฟังไร้สายนะคะก็เลยนอนตัดต่ออยู่ในห้อง ห้องใหญ่นะคะนั่นแหละ พ่อใหญ่ฝรั่งก็เอา อีหยังก็โคมไฟนะคะ โคมไฟพัดลมมาไว้นี่เรายังว่าเนี่ยไปเก็บนะคะเราได้มาจากหม่องที่บ้านที่เราน่ะไปขนของไปเฮ็ดงานนั่นแหละค่ะ เขาเลยให้เรานะคะทุกคนไปย้ายบ้านนั่นนะคะ นั่นแหละแล้วข่อยก็ เสื้อผ้าซักแล้วข่อยพับไว้หั่นนะคะวันเสาร์ที่แล้วข่อยก็ซักผ้าห่มซักปลอก หมอนซัก ผ้าปูที่นอนนะคะข่อยบ่ทันได้เก็บแต่ว่าก็เก็บไว้นี่แหละเพราะว่าบ่ได้มานอนนะคะทุกคน นั่นล่ะค่ะมื้อนี้เราก็มาคุยกันทักทายกันคือเก่านะคะ ตั้งกล้องก่อนค่ะ ค่ะก่อนอื่นข่อยต้องขอกราบขอบคุณ FC ทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมคลิปในช่องของมาดามบ้านนอกแล้วก็เขียนคอมเมนต์ส่งกำลังใจมาให้มาดามบ้านนอกกับพ่อใหญ่ฝรั่งนะคะค่ะเมื่อวานนี้เราก็คุยกัน ข่อยก็ได้อธิบายเรื่องการทำคอนเทนต์เกี่ยวกับชีวิตข่อยที่เอา เรื่องราวที่ข่อย ประสบพบเจอมาเว้าให้ทุกคนฟังเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงรอบข้างรอบแอวข่อยมาเว้าให้ทุกคนฟังนะคะ เพราะว่ามี FC น่ะ คิดว่าคำว่าคอนเทนต์คือการแต่งเรื่องนะคะแต่ว่าของข่อยนะคอนเทนต์ของข่อยนะเป็นเนื้อหาเนื้อเรื่องที่เกิดขึ้นจริงนะคะก็เลยอยากให้ทุกคนนะเข้าใจนะคะว่าข่อยเรื่องราวของข่อยน่ะเป็นเรื่องจริงนะคะบ่ได้แต่งเรื่องอิหยังทั้งสิ้นนะคะแล้วก็เรื่องของพ่อใหญ่ฝรั่งของลูกชายของครอบครัวข่อยก็เอามา เว้าให้ทุกคนฟังเป็นการ เว้าสู่กันฟังเพื่อที่จะให้ คนไทยนะคะเพราะว่าส่วนมากก็จะมีแต่คนไทยเบิ่งนะคะ ให้คนไทยน่ะได้รู้นะคะว่าฝรั่งน่ะเป็นแบบใดนะคะ ซึ่งแต่ก่อนน่ะ คนไทยก็จะคิดแต่ว่าฝรั่งน่ะเป็น คนมีเงินมีทองเป็นแบบว่าคือบ้านเฮาสมัยก่อนไผได้ผัวฝรั่งก็จะ ร่ำรวยได้ผัวรวยซื้อบ้านซื้อนาซื้อรถซื้ออีหยังแบบว่า แต่งตัวโก้หรูอีหยังแบบจั่งซี้นะคะแต่ว่า ทุกมื้อนี้น่ะ ฝรั่งที่ไปเอาเมียไทยก็บ่ได้ร่ำรวยคือจั่งสมัยเก่านะคะทุกคนที่ข้อยก็เลย ได้มาอยู่เมืองนอกได้มาอยู่สวีเดนก็เลยอยากที่จะ เอามาแชร์ให้ทุกคนเบิ่งนะคะว่าข้อยมาอยู่ใน ครอบครัวฝรั่งแบบใดนะคะ นั่นแหละ หลายคนบอกว่า เอาเรื่องสามีมานินทา เอาเรื่องครอบครัวมานินทา เป็นเรื่องบ่ดีจั่งซี้นะคะ แต่ว่าข้อยรู้อยู่ว่าการนินทาครอบครัวน่ะมันเป็นเรื่องบ่ดี แต่ถ้าข้อยบ่เว้าให้พวกเจ้าฟัง พวกเจ้าสิรู้หรือว่าฝรั่งก็มีแบบนี้คือกันนะคะ นั่นแหละ ข้อยก็เลย แต่ว่าข้อยน่ะบ่ได้เครียด บ่ได้เสียใจดอกที่ FC เว้าแบบนี้ เพราะว่าข้อยน่ะอยากที่จะเอามาแชร์ อยากที่จะเอามาเว้าให้ฟังนะคะ บ่อยากให้คนไทยน่ะคิดว่า โอ้ย ฝรั่งน่ะมีแต่คนรวยๆ ฝรั่งน่ะดีจั่งซั้น ฝรั่งน่ะดีแบบนั้นแบบนี้ จั่งซั้นนะคะ ข้อยก็เลยเอามาเว้าให้ฟังนะคะ แต่คนดีก็มีนะคะ สำหรับครอบครัวพ่อใหญ่ฝรั่ง ข้อยบ่ได้ว่าเขาบ่ดีเด้ เขาดีอยู่ แต่ว่าเพียงแต่ว่าเป็นครอบครัวที่วุ่นวายแหน่จักหน่อยนะคะทุกคน ข้อยคิดว่าบ่จักหน่อยดอก วุ่นวายหลายเติบอยู่ค่ะ <laughs> นั่นแหละ แล้วพ่อใหญ่ฝรั่งก็เป็นคนที่บ่แม่นฝรั่งร่ำรวยนะคะ เพราะข้อยมาอยู่นำแล้วข้อยก็ได้ทำมาหากิน แล้วก็ดูแลลาวเรื่องเงินทองเรื่องนั้นเรื่องนี้ แต่ว่าข้อยก็บ่ได้หนีจากลาว บ่ได้ถิ่มลาวไปไสนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นหลายๆ เรื่อง แต่ว่าข้อยก็ยังอยู่นำลาวนะคะทุกคน แล้วทีนี้ข้อยเอาเรื่องมาเว้าให้ทุกคนฟัง ทุกคนก็บางคนก็เข้าใจนะคะ ก็เข้าข้างข้อย บางคนก็บ่เข้าใจ ก็บ่เข้าข้างข้อย ตามจริงแล้วนะ เรื่องเข้าข้างหรือบ่เข้าข้างมันอยู่ที่พิจารณญาณของท่านผู้ชมนั่นล่ะค่ะ ข้อยก็บ่ได้ว่าจะให้ทุกคนมาเข้าข้างข้อยนะคะ เพียงแต่ว่าอันใดที่มันสมเหตุสมผลก็อยากให้ทุกคนรับฟังนะคะ แต่อันใดที่มันบ่ถูกบ่ต้อง ก็สามารถติเตือนได้จั่งซี้นะคะทุกคน ข้อยก็อาจจะรับฟังนะคะ แต่ก่อนที่ข้อยแบบว่าอาจจะโมโหที่คนมาว่าให้ข้อย คือมันก็บ่แม่นการติเตือนนะคะทุกคน มันเป็นการว่าการด่าเลยนะคะ นั่นแหละ แต่ว่าถ้าติเตือน ถ้าอิหยังแบบว่าในทางที่ถูกต้องจั่งซี้ ข้อยก็รับฟังนะคะ นั่นแหละ ก็บ่ได้ว่าจะดันทุรังทุกอย่างดอกค่ะทุกคน แต่ว่า ณ ปัจจุบันนี้ ข่อยก็ถือว่าข่อยโอเคนะคะ หมายถึงเรื่องราวต่างๆนะก็เป็นบทเรียนให้ข่อยได้เอามาแบบว่าเฮ็ดให้เฮาน่ะบ่ประมาทนะคะ เฮ็ดให้เฮาน่ะรอบคอบขึ้น รู้จักคิด รู้จักอ่านขึ้น รักตัวเองขึ้นกว่าเก่าจั่งซี้นะคะ แต่ก่อนน่ะก็มีเงินเท่าใดก็คือให้พ่อใหญ่ฝรั่งรู้นำเบิดจั่งซี้นะคะ ตอนนี้ข้อยก็เก็บเงินของข้อยนะคะทุกคน แบบว่าบ่ได้เว้าให้ลาวฟังเบิดทุกอย่างซี้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องเงินนะคะ แต่ข้อยก็บอกลาวอยู่นะคะ ว่าเงินฉุกเฉินไว้ใช้สำหรับในครอบครัวนั่นอันนี้ อันนั้นอันนี้นะคะ แต่ว่าเรื่องหุ้นน่ะ ลาวรู้อยู่ว่าข้อยซื้อหุ้น แต่ลาวก็บ่รู้ว่าข้อยน่ะมีเงินเท่าใดจั่งซี้นะคะ นั่นแหละ เพราะว่าเหตุการณ์ที่ผ่านมา มันก็เฮ็ดให้ข้อยน่ะรอบคอบขึ้นกว่าเก่าจั่งซี้นะคะทุกคน นั่นล่ะค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่คอยให้กำลังใจแล้วก็เป็นห่วง แสดงความปรารถนาดีมาในการเขียนคอมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะ ก็ขอกราบขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ เมื่อวานนี้พ่อใหญ่ฝรั่งลาวก็ได้เบิ่งข่าว ฟังข่าวนะคะ ว่ารัฐบาลนะเขาประกาศที่จะจ่ายเงินให้คนอพยพนะคะทุกคน กลับบ้านเกิดคนละ 350,000 โครนนะคะ เป็นเงินไทยก็ล้านกว่านะคะทุกคน นั่นแหละ เพราะว่าคนอพยพนี่เขาหนีภัยสงครามมาแม่นบ่ค่ะ เขาก็มาอยู่ประเทศสวีเดน แล้วส่วนมากนะบ่ทำงานนะคะ แล้วก็มาสร้างความวุ่นวาย ตั้งแต่สมัยก่อนประเทศสวีเดนนะ เป็นประเทศที่รักความสงบสุขนะคะทุกคน พอพักหลังๆมานี่มีตั้งแต่อาชญากรรมเกิดขึ้นนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ ก็พวกนี่เขาก็จะมาชุมนุมแล้วก็ก่อความวุ่นวาย ยิงปืนบ้าง ทะเลาะกันบ้าง อิหยังซี้นะคะ แล้วก็แบบว่าฉุดผู้หญิงจั่งซี้นำนะคะทุกคน นั่นแหละ เขาก็เลยแบบว่าประกาศว่าถ้าผู้ใดอยากที่จะกลับบ้านเกิดเมืองนอนจั่งซี้ก็ไปแจ้งเขานะคะ แล้วก็ได้เงิน 350,000 โครนนะคะ แล้วทีนี้ข้อยเลยถามพ่อใหญ่ว่า คนไทยได้บ่ ข้อยว่าจั่งซี้นะคะ เธอบ่แม่นคนอพยพภัยสงครามเนาะ <laughs> ว่าซั่นค่ะทุกคน นั่นล่ะค่ะ ก็เมียฝรั่งบ่ได้นะคะ แต่ว่าคนอพยพจากสงครามมาจะได้เงินนะคะ คันกลับบ้าน แต่ว่าสำหรับเมียฝรั่งที่มาจากเอเชียแบบว่ามาตามสามีมาจั่งซี้นะ บ่ได้ว่าซั่นค่ะทุกคน นั่นแหละ โอ้ย น่าเสียดายนะคะ เสียดาย คันแม่นได้นี่ ข้อยทำงานเกษียณ ข้อยก็กลับบ้าน เอาเงินล้านกลับบ้านค่ะทุกคน <laughs> นั่นแหละ พ่อใหญ่ฝรั่งเลยถามข้อยว่า คันเขาจ่ายเธอนี่ เธอสิกลับบ่ว่าซั่น ข้อยเลยว่า เอ้า ก็กลับเอาเงินล่ะเนาะ ข้อยเลยว่าจั่งซี้ ลาวก็เลยว่าให้ข้อยว่า เอ้า แสดงว่าเธอน่ะได้เงินแล้ว เธอก็สิถิ่มฉันแม่นบ่ว่าซั่นค่ะทุกคน ข้อยก็เลยบอกลาวว่า ข้อยบ่ถิ่มเจ้าดอก แต่ว่าแบบว่าคันข้อยอยู่นำเจ้าต่อไปแล้วน่ะ คันบ่มีเจ้า ข้อยจั่งค่อยจะเอาเงินล้านกลับบ้าน ข้อยเลยว่าจั่งซี้นะคะ <laughs> ลาวว่าบ่เชื่อดอก เธอได้เงินนี่ เธอก็กลับบ้าน เธอก็ถิ่มฉันซั่นละ ว่าซั่นค่ะทุกคน นั่นแหละ รัฐบาลเขาให้ตั้งแต่คนอพยพ คนลี้ภัยสงครามมานะคะ เขาบ่ให้เมียฝรั่งค่ะทุกคน โอ้ย เสียดาย <laughs> ค่ะ มื้อนี้ก็มาทักทายก่อนเข้านอนนะคะทุกคน เอาไว้คุยกันในคลิปต่อไปนะคะ ค่ะ ก่อนจะจากกันขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ บุญรักษา เทวดาคุ้มครอง สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย